ท่านผู้ฟังคะ กรมทางหลวงได้จัดทำ Application Thailand Highway Traffic เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการติดตามสภาพการจราจร และรายละเอียดสำคัญอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปสอบถามข้อมูลในเรื่องนี้ จากท่านรองผู้อำนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวง คุณทรงฤทธิ์ชยานันท์ สัมภาษณ์โดยคณิษฐาลือสัตย์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะขณะนี้ดิฉันอยู่กับท่านรองผู้อำนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวงคุณทรงฤทธิ์ชยานันท์สวัสดีค่ะท่านรองผู้อำนวยการคะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านรองคะขณะนี้ประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาและเดินทางท่องเที่ยวในต่างจังหวัดแล้วอะค่ะในส่วนของกรมทางหลวงเองได้มีมาตรการดูแลอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ในส่วนของกรมทางหลวงนะครับ ในช่วงการเดินทางกลับของพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ตอนนี้ทางกรมทางเองเนี่ยก็ได้ดำเนินการร่วมกับทางตำรวจทางหลวง แล้วก็หน่วยงานในพื้นที่นะครับ ตามเส้นทางต่างๆนะครับ ในการอำนวยความสะดวกความคล่องตัว
ค่ะ
แล้วก็ การอำนวยความปลอดภัยนะครับ ตามเส้นทางต่างๆนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยการเตรียมความพร้อมตรงนี้เนี่ยทำมาก่อนล่วงหน้าเป็นเดือนนะครับ ก็จะมีการพยายามคืนพื้นผิวของเส้นทางนะครับ ตรงไหนที่มีจุดซ่อมสร้างหรือการก่อสร้างเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้ช่องจราจรเนี่ยเหลือเท่าเดิมมากที่สุดนะฮะ ในเรื่องของการเดินทางกลับเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะมีการคาดการณ์นะครับว่าเส้นทางไหนเนี่ยช่วงเวลาไหนวันไหนนะครับ จะมีรถออกมากนะครับ หรือเข้ามากนะครับ
ค่ะ
ก็เราก็จะเตรียมร่วมกับทางพื้นที่เพื่อให้การบริการประชาชนเนี่ยเป็นไปด้วยความคล่องตัวนะครับ จุดพักรถนะครับ หรือว่าห้องน้ำต่างๆเนี่ยสามารถเข้าใช้ได้ด้วยนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำว่าตรงไหนที่เป็นจุดพักรถหรือห้องน้ำนะครับ หรือว่าสภาพการจราจรนะครับ จริงๆเราก็มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่กรมทางหลวงนะครับ ก็ให้บริการมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราชื่อว่า Thailand Highway Traffic Application ครับ
ค่ะ
หรือสั้นๆเรียกว่า Highway Traffic ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็จะแสดงตัวภาพของกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่บนสายทางนะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับปรุงมากขึ้นนะครับ ก็มีการบูรณาการจากกล้องของหน่วยงานที่อยู่ในสังกัดกระทรวงคมนาคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของการทางพิเศษแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
มอเตอร์เวย์ ดอนเมืองโทเวย์ กรมทางหลวงชนบทนะครับ แล้วก็มีกล้องที่เพิ่มเติมก็เป็นของตำรวจทางหลวงนะครับ ที่ดูแลในเรื่องของสภาพการจราจรนะครับ ส่วนกล้องของสำนักอำนวยความปลอดภัย ซึ่งก็เป็นกล้องหลักนะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ตามเส้นทางต่างๆ ทั่วภูมิภาคนะครับของประเทศไทย แต่ว่าที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าเราเองเนี่ยก็พยายามทำให้กล้องเนี่ยสามารถออนไลน์ได้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าจำนวนกล้องเหล่านี้นะครับ มันต้องเรียกว่ามีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันใช้งานตลอด สามร้ ร้อยหกสิบห้า วัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้เราก็ต้องใช้งบประมาณในการดูแลรักษาพอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องเหล่านี้ครับ เราก็พยายามรักษาไว้นะครับ ซึ่งเรื่องของกล้องที่ออนได้นะครับ ให้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับประชาชน
ส่วนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง
ค่ะ ค่ะเชิญ
iOS แล้วก็ทั้ง Android นะครับผมก็สามารถ
ค่ะ
search โดยใช้คำว่า Thailand Highway Traffic ได้เลยครับ เมื่อใช้งานนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็อาจจะมีแผนที่ซึ่งเป็นแผนที่หน้าหลักนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มทางขวามืออยู่หลายปุ่มเลยนะครับ ซึ่งคลิกไปตามปุ่มเนี่ยก็จะให้ข้อมูลข่าวสารในแต่ละเรื่องนะครับ อย่างเช่นกล้อง พอเราคลิกไปที่กล้องก็จะมีตัวภาพแสดงขึ้นมา คลิกไปที่เส้นสีแสดงสภาพการจราจรก็จะมีเส้นสีแสดงขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนเรื่องห้องน้ำอย่างนี้ครับ ก็สามารถคลิกได้นะครับ เพื่อที่จะให้ดูตำแหน่งของห้องน้ำที่อยู่ที่ตามหมวดทางหลวง แขวงทางหลวงนะครับ ว่าตรงไหนมีเปิดให้บริการที่ใกล้ที่สุดกับตัวท่านนะครับ ตรงนั้นก็สามารถจะดูได้นะครับ บางทีเดินทางระยะไกลเข้าปั๊มไม่ได้นะครับ หรือว่ารถเยอะนะฮะในปั๊มก็สามารถเข้าไปใช้บริการที่ห้องน้ำตามหมวดทางหลวงหรือแขวงทางหลวงได้นะครับ ครับผม
ค่ะแอปพลิเคชันนี้ถือว่าเกิดประโยชน์กับประชาชนที่เดินทางในช่วงสงกรานต์นี้อย่างมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ส่วนข้อมูลข่าวสารอื่นๆก็สามารถติดตามได้นะครับ เพราะว่าในการเดินทางของทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลหรือนอกช่วงเทศกาลนะครับ เราก็จะให้ข้อมูลข่าวสารเป็นประจำนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้ อย่างเช่นตรงบริเวณไหนที่มีการปิดจราจรนะครับ เนื่องจากการก่อสร้างหรือว่ามีอุบัติเหตุ เราก็จะใช้ช่องทางนี้นะครับ แจ้งข่าวสารไปยังพี่น้องประชาชนผู้ใช้แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ จุดไหนที่มีงานก่อสร้าง เราก็จะพยายามอัปเดตเป็นครั้งคราวนะครับ แต่ว่าเนื่องจากงานก่อสร้างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็จะเรียกว่านานๆอาจจะมีการอัปเดตทีนึงนะครับ เพราะว่าระยะเวลาในการก่อสร้างก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ แต่อย่างไรก็ดีถ้าพี่น้องประชาชนมีข้อสงสัยหรือคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อสายด่วนกรมทางหลวงนะครับ หนึ่งห้าแปดหก ได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลต่างๆนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะในส่วนนี้เองท่านอธิบดีได้มีการกำชับอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมบ้างคะในการดูแลประชาชนในช่วงนี้ค่ะ
อ่าก็จะเป็นในเรื่องของการอำนวยความปลอดภัยนะครับในช่วงงานก่อสร้างนะครับ
ค่ะ
เรื่องของแสงสว่างป้ายจราจรนะฮะอันนี้ต้องครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้มองเห็นนะฮะแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของระหว่างการเดินทางในแต่ละวันนะครับ ทางกรมทางหลวงเองก็มีเรื่องของแผนปฏิบัติการนะครับ ที่จะคอยดูแลต่างๆนะครับอย่างช่วงวันขาออกนะฮะเราก็จะมีจุดต่างๆที่เราเข้าไปมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งพอเป็นวันขากลับเราก็จะเปลี่ยนนะฮะมาดูอีกด้านหนึ่งในฝั่งขากลับ ซึ่งก็ จะใช้เรื่องของบุคลากรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับกรมทางหลวงเนี่ยก็อยู่เคียงข้างประชาชนนะครับมาตลอดนะครับเพราะว่าในช่วงเทศกาลเนี่ยเราก็ไม่ได้พักนะครับแล้วก็คอยจัดการในเรื่องนี้นะครับในด้านทั้งความสะดวกความปลอดภัยครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก็ในช่วงนี้ก็ยังมีการระบาดในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า นี่นะครับก็ขอให้ฝากพี่น้องประชาชนนะครับก็เดินทางก็ระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับตอนนี้ก็เดินทางเกือบถึงบ้านกันแล้วนะครับส่วนใหญ่นะครับ สิบสี่ สิบห้า ก็จะลดลงเริ่มกลับมาอีกทีก็สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดก็จะมากที่สุดแล้วก็มาเป็นวันที่สิบแปดนะครับก็ยังไงขากลับวางแผนการเดินทางดีๆนะครับการพักผ่อนนี่สำคัญนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยกันครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการสำนักอำนวยความปลอดภัยกรมทางหลวง คุณทรงฤทธิ์ชยานันท์เป็นอย่างสูงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ